สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ผมเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งที่หน้าตาธรรมดา ฐานะปานกลาง ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น แต่กับเรื่องความรัก ผมไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ ต่อให้เขาไม่มอง ผมก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอีกหลายเท่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีแบบไหน ถ้าหากเกิดจากความรักแล้ว ผมมองว่ามันก็สวยงามด้วยกันทั้งนั้น ผมมีแฟนชื่อฟ้า เราคบกันมาได้เกือบปี ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ตอนแรกฟ้าไม่สนใจผมด้วยซ้ำ แต่ก็ใส่ลูกตื้อขยันเข้าไปจีบ ไปทำดีด้วยอยู่นาน จนเธออ่อนใจ ฟ้าเป็นคนน่ารัก ตัวเล็กๆ ขาวๆ ภายนอกดูเหมือนเป็นลูกคุณหนูหน่อยๆ แต่ใครจะรู้ว่าฟ้าชอบทำกิจกรรมใช้แรงแบบผู้ชาย ผมตามส่องอยู่นานจนได้รู้ว่าฟ้าชอบไปต่อยมวยที่ยิมมาก ผมก็เลยตามไปเข้ายิม ลองเข้าหาฟ้าแบบอ้อมๆ พอได้ใกล้กัน ชอบทำอะไรเหมือนๆกัน มันก็คุยกันง่ายขึ้น พวกผู้ชายในยิมจ้องเธอตาเป็นมัน แต่สุดท้ายก็เป็นผมที่โชคดีได้ฟ้ามาเป็นแฟน ทุกเย็นหลังเลิกงาน ผมกับฟ้าจะไปกินข้าวด้วยกัน วันหยุดก็ไปหา ผลัดกันไปนอนค้างที่คอนโดของอีกคน มีวันหยุดยาวๆหน่อย ก็ไปเที่ยวทะเลบ้าง ภูเขาบ้าง ไม่ก็พากันไปออกกำลังกาย จนผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีฟ้าหุ่นผมก็ฟิตกว่าเดิมเยอะ แต่ว่าหลังๆมานี้ไม่รู้เป็นอะไร ผมรู้สึกไม่ค่อยมีแรง สมองช้า แล้วก็ปวดหัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันปวดเป็นช่วงๆ พอกลับห้องมานอนพักก็หาย แต่วันไปทำงานมันก็เป็นอีก วนลูปอยู่แบบนี้ จนฟ้าบอกผมให้คิดเรื่องงานให้น้อยลงหน่อย ผมก็ว่าผมไม่ได้เครียดเรื่องงานอะไรมากมายนะ ความรักก็ดีมาก คนที่บ้านก็ยังโอเค ผลตรวจสุขภาพทุกปีไม่เคยมีปัญหา ผมคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่า อาการแบบนี้มันจะมีสาเหตุมาจากอะไรได้อีก เคยไปปรึกษาเพื่อนที่ทำงาน เขาก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง ผมเลยกล่าวว่าจะลางานสักอาทิตย์ไปพักผ่อนให้เต็มที่ จะได้ถือโอกาสพาแฟนไปเที่ยวด้วย เช้าอีกวันผมเข้าออฟฟิศไปแจ้งลาพักร้อน แล้วกลับมานั่งเคลียร์งานที่โต๊ะเป็นวันสุดท้าย พี่ๆน้องๆที่ทำงานก็แวะมาคุยเล่น บอกว่าดีแล้วจะได้หายปวดสักที กลับมาคราวนี้อาจจะได้น้องมาเป็นของแถมด้วย ผมก็หัวเราะกับมุกของพี่ๆเขา ถึงจะยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นแต่ก็โดนพวกพี่แซวแบบนี้มาตลอดเพราะสนิทกัน อีกอย่างพวกพี่เขาคงเห็นว่าผมคลั่งรักเกินไป ผมนั่งทำงานไปจนถึงเวลาเลิกงานตามปกติ ตอนที่กำลังเดินออกไปที่รถ น้องผู้ชายที่ทำงานคนหนึ่งก็เดินมาดักหน้าแล้วยื่นยาดมให้ น้องมันบอกว่าเที่ยวให้สนุกนะพี่ ผมก็งงนิดหน่อยนะเพราะน้องเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ได้พักหนึ่ง ยังไม่ทันสนิทกันขนาดนั้น ผมคิดเอาเองว่ามันอาจจะเป็นวิธีเข้าหาของน้องเขาก็ได้ ผมเลยรับของมา น้องเขาชูยาดมที่เหลืออีกเป็นแผง บอกว่าผมตั้งใจซื้อมาฝากพี่ๆทุกคนแหละเพราะได้มาในราคาถูก ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องเขาถึงทำแบบนี้ ผมขอบใจน้องเขาโบกมือให้จะได้ขับรถกลับบ้านไปพักผ่อนสักที พอขับรถไปจนถึงช่วงที่เป็นซอยทะลุไปถนนหลักอีกเส้นหนึ่ง ผมก็ยังรู้สึกปวดหัวอยู่เหมือนเดิม มันอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำพอนึกขึ้นได้ว่ามียาดมที่น้องให้มาเมื่อกี้ เลยควานหาในกระเป๋าระหว่างขับรถ มือคลำเจอแท่งยาดมก็หยิบขึ้นมากะจะเปิดฝาดมสักหน่อย เสี้ยววินาทีเดียวที่ก้มไปดมยาดม หมาสีดำตัวใหญ่มาจากไหนไม่รู้ พุ่งออกมาจากข้างทางวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่ง ผมหักรถหลบเข้าข้างทางที่เป็นป่ากล้วย แล้วรีบประคองรถกลับมาก่อนที่จะชนต้นกล้วย ใจผมเต้นไม่เป็นจังหวะ แขนขาสั่นไปหมด พอหันกลับไปดูก็ไม่เจอหมาตัวนั้นแล้ว โชคดีที่ไม่มีรถตามมาสักคัน ผมติดเครื่องจอดอยู่ข้างทาง สงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่ กว่าจะขับต่อไปถึงห้องก็ทุ่มกว่าแล้ว สิ่งแรกที่ผมทำหลังจากถึงห้องคือทิ้งตัวลงบนเตียงนอนแผ่กางแขนขาออกเหมือนคนหมดแรง อยู่ในเมืองมาตั้งนานไม่เคยชนหมาเลยสักตัวเกือบไปแล้วจริงๆผมคิดว่าจะโทรไปเล่าให้แฟนฟังแต่ก็กลัวว่าแฟนจะตกใจ เดี๋ยวค่อยไปเล่าตอนกินข้าวก็ได้ พอนึกว่าจะต้องขับรถไปกินข้าวอีก ผมก็ยังรู้สึกเสียวสันหลังอยู่ เลยตัดสินใจแชทไปบอกแฟนว่า วันนี้เหนื่อยๆขอแยกกันกินข้าวก็แล้วกัน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดจะรีบออกไปหาแต่เช้า พิมพ์ส่งไปเสร็จก็นอนคิดทั้งคืนว่าจะชวนแฟนไปทำบุญที่วัดไหนสักแห่ง เพราะช่วงนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆเกือบจะทุกวัน ตกกลางคืนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเสียงเคาะกระจกหน้าต่างข้างเตียง ผมสลึมสลือมองรอบตัวก็เห็นแต่ความมืด คว้าโทรศัพท์มาดู มันเป็นเวลา 2:00 กว่าๆผมเอื้อมมือไปเปิดผ้าม่านออกเพื่อจะดูว่ามันเป็นเสียงอะไร ก็เห็นแค่ท้องฟ้ากลางคืนกับแสงในเมืองสลัวสลัว ตอนนี้มันเงียบไปหมด คนเขาคงนอนกันหมดแล้ว ผมจะโงกหน้าไปดูข้างล่างก็ไม่เห็นอะไร ห้องผมอยู่ชั้น16จะมีอะไรก็คงแค่นกบินมาชนอะไรแบบนั้น พอกำลังจะกลับไปนอนมุดผ้าห่มต่อ หางตามันก็เหลือบไปเห็นว่ามีเงาดำๆยืนอยู่ปลายเตียง ผมขยี้ตามองอีกทีก็เจอแต่ความว่างเปล่า แต่ขนนี่ลุกไม่หยุด พอลองไล่สายตาไปทั่วห้องมืดๆอยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่า ข้าวของเครื่องใช้ที่เห็นอยู่ทุกวัน ตอนนี้มันดูน่ากลัวขึ้นมาซะอย่างนั้น ทั้งที่เป็นแค่เงามืดๆธรรมดาเหมือนทุกที ผมสลัดความคิดเพ้อเจ้อออกไปจากหัว แล้วเสียบหูฟังเปิดเพลงกล่อมให้ตัวเองหลับ ผมตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเกือบ8 โมง ลุกจากเตียงเสร็จก็เดินไปเปิดผ้าม่านให้ในห้องสว่างไม่น่ากลัวเหมือนกับเมื่อวานอีก พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกไปรับแฟนตามที่นัดกันไว้ คราวนี้ผมเตือนตัวเองให้มีสมาธิอยู่กับการขับรถตลอดเวลา พอรับแฟนขึ้นมาแล้วก็พากันไปกินข้าวเช้าง่ายๆข้างๆวัด ซึ่งแฟนผมก็ทักตั้งแต่เห็นหน้าว่าทำไมหน้าดูคล้ำๆโทรมๆแบบนี้ ผมคิดว่าคงเพราะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยดีเลยไม่ได้อะไรมาก เราสองคนกินข้าวเสร็จเตรียมตัวจะเดินทางไปที่วัด อยู่ๆรถของผมมันก็สตาร์ทไม่ติด ผมได้แต่หันไปยิ้มให้แฟนแห้งๆ พยายามสตาร์ทอยู่อีกสักพักจนปวดหัวขึ้นมา แฟนก็เลยเดินไปตามช่างแถวนั้นให้มาช่วยดูให้ กว่าจะได้ออกก็ปาไป10 โมงกว่าๆซึ่งที่จริงขับไปอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงตัววัดแล้ว พอไปถึงบรรยากาศในวัดดูเงียบสงบมาก มีเสียงใบโพเสียดสีกันดังมาจากต้นโพใหญ่ คงเพราะว่าเป็นวัดเล็กๆเลยไม่เห็นคนเดินพลุกพล่าน ตัวผมรู้สึกดีกับวัดนี้อย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่ก็อยู่ไกลๆแต่ไม่เคยคิดจะมาวัดนี้เลยสักครั้ง พอเดินไปซื้อชุดสังฆทานอะไรเสร็จผมก็ไปทำบุญถวายให้พระในศาลาวัด ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าพระชรารูปนั้นเหมือนจะจ้องมาทางผมตลอด แทบไม่หันไปมองทางแฟนผมที่มาด้วยกันเลย ก่อนที่เราจะลุกขึ้น ท่านก็พูดออกมาว่า ช่วงนี้ระมัดระวังตัวหน่อยนะโยมผู้ชาย ท่านพูดแค่นั้น แล้วก็ชำเลืองไปทางที่รถของผมจอดอยู่ ผมได้แต่พนมมือไหว้ขอบคุณท่านแล้วรีบเดินลากมือแฟนออกไป จะว่าแปลกก็แปลกตั้งแต่เริ่มปวดหัวมาชีวิตก็มีแต่เรื่องวุ่นวาย แถมยังมีพระมาทักแบบนี้อีก แต่ถึงยังไงก็ได้ทำบุญแล้ว อะไรอะไรมันก็คงจะดีขึ้นมาบ้าง พอผมขับรถเลี้ยวออกมานอกรั้ววัดแค่นิดเดียว อาการปวดหัวมันก็กำเริบขึ้นมาอีก คราวนี้มันบีบหนักกว่าทุกครั้ง จนผมต้องจอดรถข้างทาง พอแฟนเห็นท่าไม่ดีก็เปลี่ยนมาขับรถให้แล้วพาผมไปส่งโรงพยาบาล ผมได้แอดมิดวันนั้นเพื่อรอดูอาการ ซึ่งแฟนผมมาบอกที่หลังว่าผมหน้าซีดปากซีดมาก ใต้ตาคล้ำเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนยิ่งกว่าที่ทักตอนเช้าซะอีก ผมกินยาแล้วนอนพักจนเริ่มดีขึ้น แฟนก็เลยขอกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้อง แล้วบอกว่าจะกลับมานอนเฝ้าผมคืนนี้ ผมนอนทั้งวันแบบเซ็งๆเพราะไม่มีอะไรทำเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีผมก็รู้สึกเหมือนมีแรงมากดที่หัวมันเหมือนกับแรงที่พยายามบีบตรงหัวผมอยู่ที่เดิมเป็นจังหวะ บีบหยุดแล้วบีบเข้ามาใหม่ ผมอยากจะลืมตาขึ้นมาดูแต่ก็ทำไม่ได้แขนขาขยับไม่ได้เลยสักอย่าง ผมต้องโดนผีอำแน่ๆทำได้แค่นอนอยู่ในท่าเดิม ปวดหัวแทบจะระเบิด ในที่สุดผมก็ฝืนลืมตาขึ้นมาได้ ผมเห็นลางๆว่ามีร่างดำๆนั่งยองๆอยู่ตรงหัวเตียง ก้มมองหน้าเอามือค้ำหัวผมอยู่ มันโน้มตัวทิ้งน้ำหนักให้แรงกดลงไปที่หัว โน้มลงมาครั้งหนึ่งผมก็เจ็บครั้งหนึ่ง เป็นแบบนั้นซ้ำอยู่หลายครั้งจนผมแทบจะร้องไห้ ในห้องพักโรงพยาบาลตอนนั้นมืดมากจนแทบมองไม่เห็นอะไร แล้วอยู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น มันดังจนผมสะดุ้งหลุดจากตรงนั้น พอหันไปก็เห็นว่าเป็นแฟนผมกำลังหอบข้าวของเดินเข้ามา พอรู้ว่าขยับตัวได้แล้วผมก็มองไปทั่วห้อง ตอนนั้นแฟนผมเปิดไฟจนห้องสว่าง หัวเตียงของผมมันว่างเปล่า ทั้งที่เมื่อกี้ยังมีร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ผมกวาดสายตาไปทั่วจนเห็นว่าประตูระเบียงถูกเปิดทิ้งไว้ พอเห็นแบบนั้นผมก็หันไปดูแฟนทันทีว่าทำไมถึงเปิดไว้แบบนี้ แฟนผมทำหน้างงๆบอกว่าปิดแล้วก่อนจะลงไปซื้อของข้างล่าง ผมก็ทำหน้าหงุดหงิดใส่แฟนทั้งๆที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คิดว่าทำไมถึงสะเพร่าปล่อยให้ตัวอะไรไม่รู้เข้ามาในห้อง ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่ความผิดของเธอเลย เราสองคนอยู่ด้วยกันแบบตึงๆจนถึงเช้า ตอนบ่ายหมอก็แจ้งมาว่าให้กลับบ้านได้ ผมกับแฟนต่างคนต่างหันหลังเก็บของไม่พูดไม่จากันสักคำผมรู้สึกหงุดหงิดกับบรรยากาศแบบนี้ จนแฟนผมขับรถไปที่คอนโดตัวเอง เปิดประตูเดินลงจากรถไป ผมเข้าใจว่าคงต้องขับรถกลับคอนโดตัวเอง ทำให้ผมยิ่งรู้สึกว่าแฟนใจร้ายกับผมมาก แต่มันก็รู้สึกโล่งกว่าตอนที่มีแฟนอยู่ไกลๆผมสับสนกับความคิดตัวเองอยู่ในรถ สักพักก็ตัดสินใจกลับห้อง ความปวดหัวเหมือนจะหายไป พอถึงห้องก็เอาแต่คิดวกไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนนึกไปถึงคำของพระรูปนั้นที่ทักไว้ หรือว่าผมควรจะไปปรึกษาท่านเพื่อจะมีทางแก้ พอคิดได้อย่างนั้นผมก็เตรียมตัวจะออกไปที่วัด ลังเลว่าจะชวนแฟนไปด้วยเป็นการง้อดีไหม สุดท้ายก็ไปรับแฟนถึงหน้าคอนโดจนได้ ผมขึ้นไปนั่งคุยปรับความเข้าใจอยู่สักพักจนแฟนหายโกรธ พอกำลังจะก้าวขาออกจากห้อง อยู่ๆมือผมก็เริ่มสั่น ตาพร่าหายใจติดขัดเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ สติค่อยๆหายไปทีละนิด จนในที่สุดผมก็บังคับตัวเองไม่ได้ ผมรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง แต่มันเหมือนกับว่าร่างกายถูกสั่งการอยู่ ผมรู้ว่าผมนั่งลงที่เตียงกำมือแน่นแล้วเหลือกตาขึ้นไปมองแฟน ตอนนั้นหน้าแฟนผมดูตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูก เธอเอาแต่พูดว่าไหนบอกจะไปวัดแล้วทำไมเป็นแบบนี้ ผมอยากจะพูดอะไรออกไปสักคำแต่ก็พูดไม่ได้เลยต้องนั่งเกร็งอยู่แบบนั้น พอเธอเห็นท่าไม่ดีก็โทรหาเพื่อนผมให้มาช่วย แล้วเธอก็หลบไปนั่งอยู่ห่างๆสักพักพอเพื่อนผมสองคนมาก็ถามแฟนผมว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพยายามที่จะคุยกับผม ไอ้ชายพอรู้เรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมหน่อย มันมองมาที่ผมเหมือนมีอะไรในใจบางอย่าง แล้วมันก็ถอดสร้อยพระของตัวเองออกมาใส่ให้ แล้วพากันหิ้วปีกผมออกมาจากที่นั่น หลังจากนั้นผมก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย ผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีที่กุฏิวัด เห็นพระชรารูปที่เคยทักผมยืนอยู่ปลายเท้า มีเพื่อนๆกับแฟนผมยืนอยู่ข้างหลัง ผมรู้ทันทีว่านี่คือวัดที่เคยมาทำบุญเมื่อไม่กี่วันก่อน ผมรู้สึกสมองชา พยายามนึกว่าทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ได้ พระท่านเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรแล้วนะโยม หลังจากนี้ให้ยอมบวชอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แต่ถ้าหากไม่บวชก็คงแล้วแต่เวรแต่กรรม อาตมาคงช่วยได้เท่านี้ ให้โยมทบทวนสิ่งที่เคยทำให้ดีแล้วรับผิดชอบผลของมันทั้งหมดด้วย ผมเงยหน้ามองพระท่านแล้วหันไปทางแฟนผมที่ยืนอยู่ข้างหลัง ภาพสำนักหมอผีที่เพื่อนผมพาไปฉายซ้ำขึ้นมาในหัว ยาเสน่ห์ที่ผมหยดลงในขวดน้ำมันมวย หน้าของแฟนเก่าที่ทะเลาะกับผมจนร้องไห้ ภาพมันประติดประต่อกัน ผมเข้าใจได้ทันทีว่าทั้งหมดนี้เกิดจากการที่ผมนอกใจแฟนเก่าก่อนหน้านั้นเพื่อมาทำเสน่ห์ใส่ฟ้าที่เป็นแฟนผมตอนนี้ จนต้องเลิกกันกับแฟนเก่าแบบไม่ดีเท่าไหร่ แต่แฟนเก่าผมเธอจะทำแบบนี้ได้ยังไง เพราะเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว ผมหันไปมองไอ้ชายที่พาผมไปทำเสน่ห์ มันก็ยื่นแท่งยาดมที่ห่อผ้ามาให้ผมดู แล้วบอกว่าของมันส่งมาทางนี้ หน้าน้องที่ทำงานคนนั้นโผล่ขึ้นมาในหัวทันที น้องที่ทำงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ผมเลยเล่าให้เพื่อนฟังว่า น้องพนักงานใหม่ที่บริษัทให้มาแต่ผมไม่รู้จักน้องเขาเลย เพื่อนมันก็ยื่นมือถือมาให้ผมดู บอกว่าใช่คนนี้ไหม ผมรับมือถือจากมันมาก็เห็นหน้าเฟซบุ๊กของแฟนเก่าที่ผมบล็อกไปแล้ว พอไถลงไปดูก็เห็นรูปคู่ของเธอกับน้องที่ทำงานคนนั้นหลายรูป เพิ่งจะลงได้ไม่นานด้วย ผมเดาได้เลยว่าแฟนเก่าคงจะแค้นผมมากก็เลยทำกับผมแบบนี้ ผมไม่มีอะไรจะพูดกับทุกคน แม้แต่กับแฟนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความรู้สึกผิดมันกัดกินในใจจนไม่กล้าสู้หน้าใครอีก จากวันนั้นผมเลยขอเลิกบวชกับพระรูปนั้นแบบไม่มีกำหนด ลาออกจากงานตัดขาดจากทุกคน บอกเลิกแฟนตัวเองเพื่อมาบวช หลังจากสารภาพทุกอย่างออกไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดมีผลของมันตามเหตุที่ทำผ่านมา10 ปีแล้วที่ผมบวชอยู่ในวัดเล็กๆจนเมื่อเห็นสมควรแล้วก็เลยสึกออกมา แต่สิ่งที่เคยทำทุกอย่าง มันยังวนเวียนอยู่ในหัวทุกวันทุกคืนมาตลอดไม่หายไปไหนเลย ผมหวังว่าความผิดพลาดของผม คงจะทำให้ใครที่กำลังจะหลงเข้าไปในบ่วงกรรมคิดได้ ไม่เผลอไปสร้างเวรสร้างกรรมให้ใครเพียงเพราะคำว่ารัก จนสุดท้าย มันย้อนกลับมาเล่นงานจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดอย่างที่ผมเป็น หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง